อ๋อเออ
ไม่น่าเปลี่ยนหรอกไอ้ที่ไม่น่าเปลี่ยนมาเป็นความมินิมอลอะไรนี่ไม่รู้โอ้
มิราเคิลแต่ก่อนก็สวยตอนนี้แม่งเปลี่ยนมาเป็น่สีขอบเหลือง
โคตรเท จิงจอก
Extreme ก็สวยนะไอพีที่มันเป็นม่วงๆอะเริ่มเริ่ม
อ่าอ่าเอ็กเอ็กตีมยังสวยอยู่
ไม่ไม่ถึงอันเก่าดิอันใหม่เนี่ยเดือดอ่ะ
อันใหม่กูก็สวยดีนะ
ดูว้ากลับบ้านนี่
เชี่ย
ปวดหน่อย
ไอ้พวกมึงมี skin นะเฮ้ยแล้วเธอปะเนี่ย
ปวดหน่อย
แล้วมึงมายุ่งอะไรกับคลิปกูไปแล้วคลิปกูหลุดอีก
อ้าว
เนี่ยชนะปะล่ะพี่
เฮียจบแล้วไอพีทไอพีทมึงจบแล้วมึงจบแล้ว
ฮะ อะไรกูเหรอ
หรือเปล่าชนะหรือเปล่าเพื่อนมึง first blood ไปแล้วหนึ่ง
เอามาดิมาดิ
ไอพีเอาแม่งพีแม่ง
ตายซะตายซะ
ไอ้เหี้ย
อย่าห้าวชีวิตมีค่าอย่ากระซ่ากับเทวนาก็ธรรมดา
เอ้ยกูฮาดอกสามสิบกล่องอีพีก็เดี๋ยวเอาอ่ะ
อะไรนะสามสิบอะไร
ไอ้สามสิบกล่องอ่ะที่มึงบอกว่าเปิดแค่สามสิบกล่องก็พออ่ะ
อ๋อ
แทบกรี๊ดเอ้ย
ตอนแรกกูนึกว่าล็อกไอสัตว์เลยให้ฮอนตามไอฮอนสึกไม่ได้อดเลย
โง่อะ
แต่เอ้ยแต่ยังดีที่มันอีกสิบกล่องมันได้นะ
หวานหมูหวานหมู
กูกูแบบกูเปิดมาอุ้ยอีเหี้ยกูกรี๊ดเลย
แล้วมึงได้รอเลี้ยวตัวที่กูอยากได้นะไอสัตว์
<laughs> มันเป็น skin collab ด้วย <laughs> เฮ้ยบวกดิ
นาคอสนาคอส
จังหวะนี้ต้องเอาเฮ้ยกูเปิดป่าอยู่เฮ้ยมึงไม่เห็นเหรอ
เห็นโดนอยู่โดนอยู่มาดิมาดิมาดิ
นะ บอสอ่ะโอ้โห
ไม่ถึงว่ะ
มันนานไม่ทำอะไรเลย
กูบินบินไม่โดนใครเลยดีกว่าไอสัตว์อุตส่าห์บินได้นานๆทีบินได้เฮียอุตส่าห์หัดบิน
หาดบินรอบที่แล้วกูเห็นห้ามึงห้าแตกไม่ใช่เหรอ
หล่อล่วงล่วงล่วงไปหนึ่งเฮ้ยช่วยด้วยโดนจับเออ
นะ กูจะบอกว่ากูไม่มีอันติไว้ตอนเนี้ยเอาตัวรอดให้ได้ก่อนมึง
ไม่ ได้หนีกูไม่ได้หนีมึงเหมือนฮัตตันนะทำไมมึงทำกับกูแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่มีอันติ
<coughs> ล็อกซี่มันเอาว่ะล็อกซี่มันเอาว่ะพีทจัดดิ
กูโดน
แตก
เนี่ยไอ้สัตว์แม่งจะอันติใส่กูไหมเนี่ย
มันยังไม่ใส่
โบบะมาดิโก
อ๋อ
มันเพิ่งสี่มันเพิ่งสี่
เอาตอนอันติมาตอนไม่มีเลือดไอสัตว์
มันเพิ่งสี่มันเพิ่งสี่
ได้ดิพี่ได้เลยน้อง อ่าเทวานา
เอามังกรได้เวลาแบบ late game มันอยากแบบว่า ulti ทีเดียวหายอะสามเม็ดอะเอามังกรดิฮอน
ไอ้มันอยู่มึงเอาเดมมึงเอาไปเดมมันอยู่นี่กู ไอ้วะโหเดียว
กูกูมีอันติมาละ
เอาละชิบหายละกูตายแล้ว มันตีแล้วไอ้ไม่มีบูไอโอไม่มีบู เอาดิลิสโอ้ไม่มีฟิกเวอร์
แต่ไม่มีบูอะนะมันไม่มีบูแต่มันมีฟิกเกอร์นะเหี้ย
ไอพี่ตาม ยัดลู ห้าแตกกันครับผมน้อง
ไปละ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น main ซาต้าไลฮอนตอนนี้หัดหัดมาสักพักละ เจ็ดวิเจ็ดวิ ulti ดึงไฟได้ปะ
ๆยังอยู่ยังอยู่ไม่นะคอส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 พี่นะคอสที่นึง
กูยังไม่มี ulti เลย
เย้ไม่ถึงนะคอสป่ะ
ได้ละได้ละได้ละ
สวย
กูแตก
เชี่ยป้อมกลางกูแตกแน่สภาพ
อยู่พี่หน่อย
หนีมา
ไม่มีเฮ้ยกูออกแล้วกูออกแล้วกูไม่มี ulti
อะไร
กูเล่นได้แค่มี ulti กูบอกเลยแค่นี้แหละ
หมีแพนด้า
<laughs> โอ้ยสุดเกิน มันมาใหม่ตรงเนี้ยเห็นไอ้นู้น
ตรงไหนวะ ชิบหายละชิบหายละ
โดนกูแน่
ฝั่งกลาง กูอยากเข้านะกูเข้าไปตายไอ้เชี่ยฮอน
ไม่เข้าไม่เข้ากลางกลาง
ขอฟังหน่อย
เลือด
กลาง
ขอฟัง
กูไม่ถึงโอ้ยเชี่ยกลางสาม บนสอง
เราไปโฟกัสบนมากเป็นไปส่วนเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยวกูไป ล่างอยู่
แล้วไงบนป้อมแตกอะงง
โอ้โหมันอยู่สองตัวมึงบ้าไปเนี่ยอีกสามตัวเนี่ย
หมีอยู่ไหนอะ
มันอยู่สามตัวบนยังไงป้อมล่างป้อมกลาง
สามตัวบนเลยเหรอ
เออ <laughs> ถามตัวบนงวดนี้งวดนี้ถามตัวบน
ยิงก็เอา เอา อือหือ
เลือดสี่ตัวห้าอ๋อสี่ตัว
เอ็ม พี
เฮียถ้าไม่โดนขนาดนั้นนะถ้ากูมีเลือดนะ
คิงเขาไม่ของกู
เอาใหม่
อีกแล้วเฮียทาร่ากูบ้าพลังจัด
ทาร่าอยู่ทีมกูนี่เหมือนโคตรบางเลยสัตว์ อยู่อีกทีมนี้เอาไงก็ไม่ลง
เอ้ยเฮีย
เอส เอส เลยมั้งทาร่าเนี่ย
โทษโทษโทษทีนะว่าอันนี้ใครโลมอะคะ โดนเวทเนี่ย มึงนะขอขโมยบูกู สวยดิพี่เอ้ยใครวะนะไข่ข้าให้กูอุ้ย สวยสวย ดอก
เฮียแม่งจับกูแถมฟิกเกอร์ไอสัตว์
บางอาจมาขโมย
เฮ้ยหมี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 โดนแล้วมีโดนแล้วมีโดนแล้ว
เอามังกรอยู่
ยาวโอ้โหไม่ไม่ดูกูเลยไอ้ลิสไอ้ลิสโอ้ย
มึงเห็นใช่ไหม
กูเห็น
ไม่ต้องกูไม่ต้องเรียกกูกูรออยู่
ไม่ช่วยกูเลย
ปีแต่เฮียอะไรก็ไม่รู้ กูรออยู่
อีป่าโอ้โห
ห้าแตกมันก็ทำอะไรมึงไม่ได้แล้ว
กูเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเข้าไปแต่รอบเจอไอ้เหี้ยนี่จับทุกรอบเลย
โอ้ยเฮียแล้วกูจะเข้ายังไงก่อนไอ้สัตว์อุ้ยหมีอยู่ด้วยนะ
โอ้แม่ง
โอ้โหหมีไอ้เหี้ย ไปไม่ไปไม่เป็นเอาคำนี้ดีกว่ามึง
คิดตัวอะไรอ๋อกูชัตดาวน์มันมาเนี่ยโอเคบัฟอยู่ที่กู ลุมลุมลุมเมดมันก่อนดิ เมดมันยังไม่โดนชัตดาวน์เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเกาะหมี
โอ้ยอีห่านี่ก็ขโมยกูจังเย็ดโคก
ไอ้สัตว์เกาะทีกูไปไม่เป็นเลย
ไป ไปละ ไปละ ไปละ
เฮ้ยเออพุ่มเยอะมึงน่าจะเล่นง่ายขึ้น
ไปละ ไปละ
มึงไปไหนมึงไปไหนมึงกลับมาก่อนอีลิส
ไปละ
ยังยัง ยังไม่กลับมาอีก
ไปละ หากูไม่เจอหากูไม่เจอหรอก อะเด้ เฮ้ย หน้าหิน อุ้ยแพนด้าแพนด้าอย่ายุ่งกู แพนด้ายุ่งกู
ไบโอพีทมึงเห็นไบโอปะมังกรมังกรมังกรบินใส่เลย ไปซอยโอพุ่มซ้ายบน
ไม่ได้
มันหา
ไอพีท
มันหากูไม่เจอ
มึงเห็นไหมกูเข้าไปกูโดนจับอะดิ
ตามไบโอแล้วกูตามไบโอข้างหน้าพุ่มหน้า เออไม่ถึงว่ะ โอ้มเสริมเกาะอะไรดีเจวะ ไม่ตายเลยไอพีท
อะไรอะ
มันหนีหมดเลยมึงเห็นไหมน่ะ
เกาะอะไรดิ้งรัวๆเลยดูสองเอสเลย
แพนด้าอยู่ไหนอะแพนด้าอยู่ไหน
ฐานั้นแหละฐานั้นแหละ
มันกลับบ้านกลับบ้านมันวิ่งแบบไอ้เหี้ยกูตามแพนด้าไม่ทันเอางี้ดีกว่า
นั่นนั่นนั่นอยู่ฐานั้นมึงอ่ะพีท โดนนะโดนโดดใส่นะโดนโดดใส่นะ
ฮะ
ไหนวะ
โดนใครโดดใส่
มังกร
ไอ้ลีดไอ้เหี้ยให้กูวางไหมล่ะมึงไอ้
<laughs> กูบอกอยู่
ก็บอกอยู่ว่ามังกรไง
เออ
กูผิดอะไร
ยังยังยังจะลากหากูไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ลากไปหามึงกูอ่ะแบบว่าเออจะไปทางไหนดีเนี่ย ทำไมมึงมันวาร์ปนานจังวะ
ไอ้แพนด้าอยู่ล่าง
อืม
อะไรไอ้เหี้ยแม่งเอาเกาะนั้นมากูตีเกาะแม่งยังไม่เข้าเลยบินห้าสแต็กก็ไม่เข้า แม่งเงินนำด้วยประเด็น
เอเด็ดเหรอ ใส่ไม่เข้าเลยวะ ตัน
เฮ้ยเฮ้ยบูกูบูกู
กูมึง
ชิบหายละไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนจับ
แทบแตก
มันจับเบ้ามันจับเบ้า
โอ้โหโอ้โหเจ็บเหี้ยๆเลยตัวนี้ กูเกลียดแทงแม่งมากเลยสัตว์
โดนกูอีดอกเนี่ยโดนกู
อ๋อเรียกหมดแล้วมันจับแล้วมันจับแล้วตายเลย
โดนกูกูบอกแล้วว่าโดนกูเฮีย
สวยสวย
ไอ้แพนด้าอยู่ไหนวะ
เอาเลือด แป๊บเดียวอยู่หลังกู
แพนด้าเหรอมันไล่ลากมา
อ่าเนี่ยดักดิดักดิ
เฮ้ยระวังดิมันเพื่อนยิงยิงสัตว์
อ๋ออยู่อยู่บนอยู่บน
กูกล้าสวนนะกูกล้าสวนนะเอาดิกูวิ่งไงกูวิ่งหนี
มึงก็วัดกับมันไปเหี้ยถ้ามันยิงโดนเอ้ยถ้ามันโดดโดนมึงก็ตายแค่นั้นเอง
รอเฮียอะไรอ่ะ ไปจะมาวัดก็วัดก็บัดดิ เอาแหละ
ไหนฮอนมึงวัดดิวัดเออจบแล้วมึงจบแล้วจบแล้วมึงอะจบแล้วไอ้สัตว์กูบอกอะ
วัดแน่
โอ้โหแล้วแล้วดูลินดิดี้ลินดิดี้โอ้ปากกู
อุ้ย อ้าวเฮียแล้วเป็นไงอะทำไมอะกูกำลังมันอยู่กูแข่งรถเนี่ย
กูว่าแล้ว
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บเลนให้แล้วกันแทงอยู่
มึงทันกูหรือเปล่ามึงทันกูหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูสับบิน
มึงทันกูหรือเปล่า
ตู้กูก็ออกออกมาแล้วกูรอบินกลับเข้าไปดีกว่า
เป็นเฮียอะไรมึงจะพอง ไปละไอ้สัตว์โคตรมัน แมทแพทนี่แพทนี้แม่งมันจริงไอ้เหี้ยถ้าเกิดปรับ damage ได้สักหน่อยนะ
ลิกเตอร์ก็มันในที่แพทเนี้ย
งัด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 หน้าสั่นอุ้ยอยู่แล้วเดี๋ยวล่าง
ด้วยไอ้เหี้ยแม่งแม่งมีพุ่มทุกจุดอะแมปเนี้ยไอ้สัตว์
คือ
เอ้ยไบโอแม่งมันตียัดเฉย
อ้าวอยู่ไหนวะ
ไบโอล่างไบโอล่าง
มีนาคอนมา นาคอนมาทำไงนาคอนมาทำไง
ทำไมกูแจกจังวะตานี้
สร้างเฮียอะไรก่อนแทบตายสัตว์ ไปแล้วอ้าวกูไปฆ่ามันตอนไหน
โดนคลิปตีโดนคลิปตีโดนคลิปตี
โง่ไอ้เฮีย
เอ้ยไม่ใช่มันเหยียบแท็บมึง
เอาเหรอ โง่กว่าอีก อ้าวทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะน้องเอาทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะเอาทำอะไรจ๊ะเอาทำอะไรทำลายทำลายอุ้ยกูว่าทำอะไรเฮียแล้ว
เอามาดิหมดแล้วหมดตี้
อี
เอาละได้เวลาสอยป้อมแล้วพี่น้อง ป้อมนี้พี่ขอ นาคอสของเราวะ
งงกับกูตายเงี้ยโง่เฮียเดินหยิบแท็บเลยวะ เนี้ยแหละจะมาใช้ skin อะไรซูพงซูพีมเดี๋ยวเหรอเฮีย อุ้ยอุ้ยจะตายเฮีย หมายถึงดีเทลอะ
ตัน บิน ตายแล้ว
ว้าวว้าวว้า จบบ้านดิมูลาดอะ วะเอาวะวะวะเฮ้ยมูลาดมูลาดพี่ป๊อปวะเฮ้
<laughs> โอ้สตรีมเมอร์สามทางก็ไม่เอา
เอาเฮ้
ใครเป็นสตรีมเมอร์
กูกำลังแข่งรถไม่มันเลยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย